หอแก้วสูงเฉียดฟ้าตระการตาชายโขงเชื่อมโยงอินโดจีนนะคำคำขวัญของจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้จะมาเที่ยวดู ร้านอาหารเพื่อนนะครับ ที่แถวหอแก้วครับ เดี๋ยวแวะมาเยี่ยมเพื่อนหน่อย นี่จะมาย่างไก่นะครับ โอ้ยไหม้ไปแล้ว ไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้แล้ว